น่ารักไหม
อ๋อ ไหนดูซิต้องวางเขาไว้ที่พื้น
เนี่ย นี่ นี่ดูหน้ามันดิ
อ๋อ เออ น่ารักดี เขาไม่กัดใช่ไหม
ไม่กัด
เขาไม่กัดใช่ไหม
ปู่เขาชี้ให้ผมดู เห็นมันน่ารักดีไงก็เลยหยิบมา
ครับเออขุดดินแล้วขุดดินหนีก้าวแล้ว ไม่เอาแล้วก้าวกวนเขา เออกวนเขากวนเขา เขาเลยขุดดินหนีแล้ว
ดิน เดี๋ยวนะผมขอดูหน่อย
ขอจับได้ปะ
ได้
จะหยิบกิ้วแน่เลยอ่ะ ระวังถอยนะ
โอ้นี่ไงเขาผุดออกมาแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว จักรจีได้เลยอะไหนดูสิ
เฮ้ย น่ารักจัง
กล้องมันไม่โฟกัสอะโอ้โหจักรจีพอ